ครับสวัสดีนะครับเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา พูดเทคนิคนะครับในการก่อไฟ ที่เราอยู่ในป่านะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราหลงป่านะครับหลงป่าหน้าฝน ทำยังไงนะครับ เราจะสามารถ ก่อไฟได้นะครับ มี FC นะครับทักมาอยากให้ผม ทำวิธีนะครับ เพื่อนๆ FC นะครับ ว่าก่อไฟในป่านะครับ การดำรงชีพในป่า หรือขณะฝนตกนะครับ เราจะทำยังไงครับ มาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราไปหาเชื้อเพลิงนะครับ ก็คือไม้เศษไม้หรือไม้แก่นนะครับ ตัวนี้ฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นะครับ ยังมีความเปียก ของไม้นะครับ นะครับ ทีนี้ เราจะถากเอาแก่นไม้นะครับ แก่นไม้ที่อยู่ข้างใน นะครับ ฟันไปเลยครับ นะครับ ที่เราฟันไปนะครับ ข้างในนะครับ น้ำจะไม่สามารถซึมเข้าไปในแก่นของไม้นะครับ มันก็จะแห้งนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ ข้างในแห้ง ทีนี้เราก็เตรียมเชื้อเพลิงนะครับ ทำการก่อ ส่วนที่เปียกถากออกไปนะครับฟันทิ้ง ประมาณนี้นะครับ มาดูนะว่าจุดติดไหม นะครับ แกนในนะครับ ติดไฟได้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างใน ของแก่นไม้นะครับ น้ำไม่สามารถซึมเข้าได้ ทีนี้เราจะมาก่อกันนะครับ ทำเร็วๆนะครับ เดี๋ยวน้ำเข้าไปเปียก คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะติดไหม มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ในการก่อไฟในป่านะครับ คงไม่มีใครนะครับ ที่จะไปก่อไฟเล่นในป่านะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปนะครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้นะครับก่อไฟติดเรียบร้อยนะครับ สามารถทำกับข้าวได้ นะครับ การนำลงชิ้นในป่านะครับ วิธีก่อไฟ ง่ายๆนะครับ หน้าฝนนะครับ เราก็สามารถก่อไฟได้นะครับอาจจะเป็นเสื้อผ้า อุปกรณ์ของเรานะครับ เปียกนะครับ สามารถก่อกองไฟแล้วนำมาย่างไฟให้แห้งได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ